สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับใน นะครับ เรื่องราวต่างๆในสังคมไทยวันนี้นะครับ เรื่องแรกนะครับ ก็จะขอพูดถึงวันนี้ในคดีของจักรีหลานรักนะครับที่ มีการคุ้มครองสิทธิ์ที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ จักรีเนี่ยก็ให้การรับสารภาพนะครับว่า ได้ ใช้ข้อความอันเป็นเท็จในการใส่ร้ายผมนะ แล้วก็ศาลเนี่ย ก็ได้ บันทึกนะครับคำรับสารภาพของ จักรีนะแล้วก็ส่วนเรื่องค่าสินไหมทดแทนเนี่ยผมก็ได้เรียกไป 300,000 บาทนะครับแล้วก็ทาง ท่าน ผู้พิพากษาเนี่ยก็ได้มีการ อาจจะลด ลงให้ได้ไหมนะครับปรากฏว่าทาง จักรีเนี่ยก็ตอบว่าไม่มีเงินนะครับไม่มีเงินผมก็บอกเอางี้ละกันนะ เห็นว่าเป็นเด็กก็เรียก100,000ก็ไม่มีจ่ายอีกนะครับก็เลยจักรีก็เสนอว่าให้ศาลเป็นผู้พิจารณาว่าจะให้จ่าย 300,000 ตามที่เราเรียกร้องหรือไม่นะครับก็นัดวันที่ 29 นะครับพฤศจิกายน 2564 นะครับก็ มีการนัดพร้อมนะแล้วก็จะไปสืบเรื่องของคดีละเมิดก็คือคดีแพ่งในส่วนของคดีอาญาเนี่ยเราก็มองว่าน่าจะสืบเสาะนะครับเพื่อเป็นเหตุให้ รอลงอาญานะของจักรีนะครับ เนื่องจากว่าเป็นคดีแรกของศาลจังหวัดสมุทรปราการที่เรามีการดำเนินคดีกับจักรีไปนะ ส่วนคดีที่2เนี่ย นะครับถ้ายังมาใช้สไตล์เดิมคือ นะครับไม่จ่ายไม่มีไม่หนีเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าศาลท่านจะลงโทษ โดยจำคุกหรือไม่แต่ คดีเนี้ยนะครับเราก็ยังเชื่อว่า นะ มีการสืบเสาะเนี่ย โทษจำคุกอาจจะรอลงอาญาได้นะก็เรียนให้ทราบนะครับนะก็ไม่ได้ อย่างน้อยสุดเนี่ยก็พิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งที่จักรีเนี่ย ได้กล่าวหาผมเนี่ยในการ โพสต์ข้อความมันเป็นเท็จเนี่ยนะ ก็ได้มีคำพิพากษาจากศาลมาลงโทษ นะครับส่วนจะลงโทษแบบไหนเนี่ยก็รอนะครับว่าศาลจะตัดสินอย่างไรนะแต่วันที่ 29 เนี่ยผมก็จะไปนำสืบในเรื่องของคดีแพ่งด้วยตัวเอง นะครับแล้วก็จะไปยื่นหลักฐานแล้วถึงเวลาวันสืบผมก็จะสืบด้วยตัวเองคงไม่ต้องใช้ทนายแล้วนะครับ อันนี้ก็แจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบนะเป็นเรื่องที่นะครับแจ้งให้ทราบในวันนี้นะ เรื่องต่อมานะครับ ก็เป็นเรื่องของ เรื่องน้ำมันเถื่อนนะ น้ำมันเถื่อนเนี่ยนะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับราคาถูก กว่าน้ำมันของรัฐบาล นะ ซึ่งวันนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่า เราก็จะมีการเปิดนะครับแผนผังของกระบวนการน้ำมันเถื่อน นะครับในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทย ก็จะมีรายชื่อนะครับของแต่ละพื้นที่มาแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับว่า นะในกระบวนการค้าน้ำมันเถื่อนเนี่ยนะครับสามารถทำได้นะ ทำไมถึงได้ราคาถูกกว่า ปั๊มทั่วไปของประเทศไทยนะครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนคนไทยในประเทศก็ลองคิดดูนะครับว่า ถ้า นะครับรัฐบาลไม่สามารถปราบปรามกระบวนการค้าน้ำมันเถื่อนได้ นะครับแล้วทำไม น้ำมันเถื่อนพวกนี้ นะครับออกมาจากไหนทำไมถึง กลับมาวนขายในประเทศไทย ได้ในราคาที่ต่ำกว่า นะครับน้ำมันที่อยู่ตามปั๊มต่างๆทั่วประเทศ นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยนะครับ ทำให้ ผู้ประกอบการขนส่งเนี่ยนัด นะครับที่จะบุกนะ กรุงเทพมหานครเนี่ยในวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ นะครับก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะ ก็ในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาค 7 ในเขตจังหวัดสมุทรสาคร ก็มีเสี่ยยุทธสระบุรีนะครับ เวลาเอาน้ำมันเถื่อนมาขึ้นเนี่ยก็จะขึ้นที่ปากน้ำมหาชัย นะ แล้วก็ดาบฝนอดีตตำรวจน้ำนะครับก็ขึ้นที่มหาชัยเหมือนกัน โกเอ เสียนมนะครับก็ขึ้นที่มหาชัยติดกับร้านอาหารชมอ่าว นะครับบางหยาดนะครับ นายกชงเนี่ยก็ขึ้นที่มหาชัยนะครับ โกติเพชรบุรี ชำนิเนี่ยนะครับก็ขึ้นที่ท่าเรือโรงงานปลาป่นมหาชัย นะ ในเขตจังหวัดพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม ก็เป็นโกชัยขึ้นที่ท่าฉลอมหน้าโรงงานน้ำปลานะครับอันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะครับว่า ข้อมูล คนที่เกี่ยวข้องกับการค้าน้ำมันเถื่อน นะครับในพื้นที่ของภาค 7 เจ้าใหญ่นะครับก็มีอยู่ทั้งหมด6รายนะครับซึ่งถือว่าเป็น บิ๊ก ระดับบิ๊กนะครับที่มีน้ำมันเถื่อนเนี่ย เดือนละเป็นล้านลิตรนะครับของ ในจังหวัดสมุทรสาครในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 7 แล้วก็จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ส่วนในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาค 8 นะครับ ก็คือกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 รับผิดชอบนะครับ ก็จะมีโกชัยนะครับซึ่งโกชัยเนี่ยจะทำอยู่2ภาคก็คือภาค 7 กับภาค 8 นะครับโกชัยก็จะทำทั้งสุราษฎร์ธานีและทำที่สมุทรสงคราม แล้วก็มีผู้ใหญ่เชน เครือข่ายกำนันศักดิ์นะครับ นะขึ้นที่ปากน้ำบ้านดอนอันนี้ก็แจ้งให้ทราบ แล้วก็เอกเนี่ยก็เครือข่ายกำนันศักดิ์เนี่ยก็ขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ในส่วนของ ในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 นะครับ ก็จะเป็นเครือข่ายของ ครับสสนะครับพรรคชื่อดังของภาคใต้นะครับ แล้วก็มีบางดำเนี่ย ขึ้นที่ท่าเรือสงขลาสิงหนครนะครับ นะอันนี้แจ้งให้ทราบอันนี้เป็นเครือข่ายของขบวนการค้าน้ำมันเถื่อนที่เป็นรายใหญ่ของประเทศไทย ซึ่งพี่น้องประชาชนคนในประเทศก็ ลองพิจารณาดูว่าทำไมขบวนการเหล่านี้นะครับ ทำไมถึงอยู่ได้ทุกวันนี้นะก็ลองไปพิจารณาดูนะครับอันนี้ก็แจ้งให้ทราบถึงรายชื่อของ นะครับ ขบวนการค้าน้ำมันเถื่อนต่างๆในประเทศไทยนะครับนะอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า ขบวนการเหล่านี้ ถ้าไม่มีนะครับไม่มีโยะนะครับโยะเนี่ยนะครับดูแลน้ำมันเถื่อนทั่วประเทศนะครับโยะเนี่ยจะเป็นคนที่ค้าน้ำมันเถื่อนในประเทศไทยนะครับ 50% ส่วนอีก 50% เนี่ยโยะก็มีหน้าที่เก็บสวยนะครับดำเนินการนะเก็บสวยส่งนายนะครับก็แจ้งให้ทราบนะครับนะว่ากระบวนการเหล่านี้เนี่ย ก็มีเจ้าที่ในการเก็บสวยเรียกรับผลประโยชน์นะครับ โยะเนี่ยก็อยู่ในชุดของปนมนะก็เรียนให้ทราบนะครับนะ แล้วก็ส่วนอีกคนหนึ่งก็ดูแลเรื่องของเถื่อนเรื่องบุหรี่เถื่อนเรื่องน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มที่ในขณะนี้น้ำมันปาล์มก็มีราคาแพงขึ้นเพราะว่านะครับอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของตำรวจคนหนึ่ง นะอันนี้ก็ อักษรย่อสอเสือแล้วกันมียศนะครับเป็นถึงพันตำรวจเอกนะครับนะก็ต้องเรียนให้ทราบนะครับว่าขบวนการเหล่านี้เป็นขบวนการที่ไม่มีทางปราบปรามได้หรอกเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐและผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะครับ นะ พี่น้องประชาชนครับ เมื่อวานนี้ที่ศาลจังหวัดสมุทรสาครนะครับ เรา ได้พบ นะ กระบวนการที่ นำเอกสารไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ ซึ่งต้องเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะว่าพรุ่งนี้ บ่ายโมงครึ่งนะครับ เราจะมีการดำเนินคดีกับ ขบวนการที่นำเอกสารทางราชการเนี่ย ไปใช้นะครับโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะ ก็ต้องเรียนให้ทราบนะครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นที่สภ.กระทุ่มแบน นะครับจังหวัดสมุทรสาคร เราก็ไม่คาดคิดนะครับว่าคำให้การของผมเนี่ยในชั้นสอบสวนก็ดีคำให้การของเราที่เป็นประจำวันเกี่ยวข้องกับคดี นะครับถูก ขบวนการ ตำรวจเนี่ยนะครับ สามารถเอาไปได้นะโดยทั้งที่คดีนี้ ยังอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการสอบสวนและกระบวนการพิจารณาของพนักงานอัยการคดีทุจริต ภาค 7เนี่ยพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า ทำไมนะครับ นะ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมเรียนให้ทราบว่า มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับ ในโรงพักของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7เนี่ย ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยผมได้กราบเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7จะไปยื่นหนังสือขอให้ตั้งกรรมการสอบผู้กำกับสภ.กระทุ่มแบนกับพวกนะครับ ซึ่ง อยากจะรู้ว่าเอกสารของผมเนี่ยที่อยู่ในชั้นสอบสวนเนี่ยนะครับ ใครเป็นผู้อนุญาตหรือใครเป็นผู้คัดถ่ายให้กับผู้ต้องหาไปได้นะครับ เรื่องต่อมานะครับ ก็เป็นอีกคดีหนึ่งที่เกิดขึ้นที่อำเภอสังขะจังหวัดกาญจนบุรี มีคดีที่ เกิดขึ้นเกี่ยวกับการลักลอบ ขนรถเถื่อนข้ามไปยังประเทศพม่า นะครับ แล้วก็มีการ จับกุมได้นะครับ ที่ด่านลันเตด่าน ที่ด่านนะครับ ด่านน้ำเกิกเนี่ยนะครับนะและสามารถเนี่ย พิสูจน์ว่ามีทหารเนี่ยนะครับ มีทหารเข้ามาเกี่ยวข้องจำนวนหลายนาย แล้วก็ไปพัวพันกับลูกสาวเจ้าของนะครับมาเฟีย นะครับ ในอำเภอสังขะจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งมีการชี้รูปยืนยันชัดเจน แต่ปรากฏว่ามีรอง เอาเรียกว่าเขาเรียกไก่จ๋านะเขาเรียกไก่จ๋าเนี่ยนะครับนะ ให้การช่วยเหลือทางลับ กับ การไม่ดำเนินคดีกับกระบวนการรถพวกนี้นะครับ หลายคดีที่พรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีการ นะครับร้องให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ซึ่งวันนี้ก็มีการตรวจสอบแล้ว ก็พบว่ามีการเอาสำนวนบางส่วนเนี่ยที่สำคัญเนี่ยออกไปจากสำนวนเพื่อไม่ให้มีการดำเนินคดีกับบุคคลต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง นะครับ ทั้งทางทหารนะที่เกี่ยวข้องกับทหารต่างๆ ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แม้กระทั่งเรื่องของ ฐานเรือที่มีการขนอาวุธสงคราม